ค่ะ กราบคารวะครุค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อแทมน้ำน้อมศีลนางสาวชรินรัตน์ ชุมจีดค่ะ ชื่อ อายุ 40 ปี เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ2ค่ะ กำลังศึกษาอริยปัญญาตรีปีที่ 6 ค่ะ ขออนุญาตส่งการบ้านเรื่อง ล้างความผูกพันจากพี่สาวคนสนิทค่ะ ค่ะ จากเหตุการณ์ ที่ผ่านมานะคะครู เหตุการณ์ที่ เกิดจากการปิดศีลเรื่องที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่สาวคนสนิทนะคะ คือมันเป็นความอยากของแทมนี่แหละค่ะ ได้เห็นถึงความอยาก พอเกิดความอยากเราก็เกิดความทุกข์ขึ้นมานะคะ เห็นความเปลี่ยนแปลง คือจากตอนแรกๆเรา คือเวลาที่ไปค่ายนะคะ เห็นจากค่ายที่ผ่านมานะคะ เวลาไปค่ายนะคะ จะกินข้าวพร้อมกัน มีอะไรก็ทำด้วยกัน คือ เราเผลอที่จะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบมิตรค่ะ เราเอาใจไปผูกกับท่านนะคะ พอไปผูกกับท่านปุ๊บ พอทำอะไรก็อยากจะทำร่วมกันกับท่านทุกอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ พอเหตุการณ์ของเราทำให้ท่านรู้สึกว่าเราไม่น่ารักแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ท่านก็เลยบอกว่าท่านก็เลยเหมือนกับว่าท่านก็เงียบๆไปค่ะ เราก็อยากให้ท่านเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ คือพอเราอยากขึ้นมา <laughs> พอเราอยากให้ท่านเหมือนเดิมมันก็ทุกข์อะค่ะ ก็เราก็ตั้งจิตใหม่อะค่ะว่า ก็ล้างความผูกพันตัวนี้ไป เปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เราไม่จำเป็นต้อง สุข หรือว่าทุกข์กับใครคนใดคนหนึ่ง เราต้องมาดูที่ตัวเองว่าเรามีความอยากอยู่ เราต้องล้างความอยากตัวนั้นไปอะค่ะ พอรู้สึกว่าพอเราล้างความอยากตัวนั้นไปได้นะคะ รู้สึกว่ามันสุขขึ้นมาค่ะ รู้สึกว่ามันโล่งค่ะ จากตอนแรกๆรู้สึกว่าตอนอยู่ที่ค่ายอะค่ะคุณรู้ ทำรู้สึกว่าทำทุกข์มากเลยทำไมมันไม่เหมือนเดิมเลย คือหลังจากกลับมาจากค่ายนะคะ ก็ได้คุยกับพี่ท่านนะคะ ได้คุยแล้วก็มาคุยสภาวะเล่าสภาวะคันขาว่าแตมรู้สึกแบบนี้กับพี่นะ พี่ก็บอกว่าพี่ก็รู้สึกแบบนี้นะ เราก็มาคุยกันค่ะ มาคุยกันว่าเราเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ได้ล้างกันค่ะ ได้คุยกัน รู้สึกว่าดีค่ะ รู้สึกว่าพอล้างสุขทุกข์ออกไป มันก็รู้สึกว่ามันโล่งค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ นี่แทบมารายงานผลนะคะรายงานผลว่าพอล้างทุกข์ได้ เพราะมันสุขยิ่งกว่าอีกเนาะถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้มันก็อาจจะผูกไป ผูกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะมันมีสะดุดตรงนี้ทำให้เราได้เห็นทุกข์ แล้วก็ได้มาล้างทุกข์ ตกลงมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะมันเหมือนวิบากร้ายอ่ะแต่พอเราได้เห็นกิเลสตัวนั้นแล้วเรามาล้างกิเลสมันดียิ่งกว่า มันดียิ่งกว่านี่ถ้าไม่มีเรื่องราวนี้เนี่ยเราก็อาจจะติดไปอยู่อีกนานเลยเพราะมันไม่มีอุปสรรคให้เราได้เห็นทุกข์ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่บางทีไอ้คำว่าอุปสรรคปัญหาและอุปสรรคคือชีวิตชีวาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นคำที่ เราสามารถที่จะ เผชิญได้จริงๆอ่ะได้เจอจริงๆนะคะอย่างแทมก็เจอมันเหมือนเป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเราใช่ไหมคะ แต่ว่ามันกลับทำให้เรามีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วเราก็ได้สลายความยึด อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะเราก็เจริญขึ้นไปอีกระดับหนึ่งด้วย ก็เป็นการที่เราเอาประโยชน์จากเหตุการณ์ได้ เป็นกรณีศึกษาที่ดีอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะอนุโมทนากับน้องแทมค่ะ
น้อมกราบขอบพระคุณครูค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ต่อไปอาปุญญนุชค่ะ ปุญญนุชแล้วก็เพียร เพ็ญพุทธนะคะ น้องอา
อาเพนเพียรพูดก่อนไหมคะ
ค่ะ
คุณลูกค่ะ